คิดนะคณิต by TK ป.6 มาแล้วครับผม
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับมาพบกับครู TK อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครู TK จะพาไปดูโจทย์ปัญหาร้อยละนะครับซึ่งเป็นเลเวลที่ 2 ไปดูกันเลยครับ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ นะครับก็คือมีนักเรียน200 คนเป็นชาย126 คนเป็นนักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมด ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องรู้เลยว่า สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย ถามว่าอย่างไรก็คือร้อยละของจำนวนนักเรียนหญิงเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนทั้งหมด ถูกไหมครับ ทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือมีนักเรียน200 คนเป็นชาย126 คน จำนวนนักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละเท่าใดเมื่อเปรียบเทียบจำนวนนักเรียนทั้งหมดหมายความว่าอย่างไร ในนี้มันไม่มีนักเรียนหญิงมาให้ถูกไหมครับมีแต่นักเรียนชายมาให้ เราก็ต้องตีความหมายให้ออกว่าหมายความว่าถ้ามีนักเรียนทั้งหมด100 คนเป็นนักเรียนหญิงกี่คน แม้แต่เลขตัวนี้เขายังไม่มีมาให้เลยเราต้องทำยังไงก่อนล่ะก็คือถ้านักเรียนทั้งหมด200 คนเป็นชาย126 คนแสดงว่าเป็นผู้หญิงกี่คนล่ะก็หมายถึงนำ200ลบด้วย126ก็จะเป็นผู้หญิงทั้งหมด74คนนั่นเองครับ เมื่อเรารู้แล้วนะว่ามีจำนวนนักเรียนหญิงทั้งหมด74คนเราจะหาคำตอบโดยใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้อย่างไรก็คือแบบนี้นะครับนักเรียนทั้งหมด200คนเป็นนักเรียนหญิง74คนถ้ามีนักเรียนทั้งหมด1คนเป็นนักเรียนหญิงก็คือ74ส่วน200คนนั่นเองถ้ามีนักเรียนทั้งหมด100คนเป็นหญิง ก็จะเป็น100คูณกับ74ส่วน200เท่ากับ37คนนั่นเองครับดังนั้นนักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละ37ของนักเรียนทั้งหมดครับ วิธีหาคำตอบแบบอื่นมีอีกหรือไม่และหาได้อย่างไร สามารถหาคำตอบได้โดยหาร้อยละของจำนวนนักเรียนชายแล้วจึง หาร้อยละของจำนวนนักเรียนหญิงดังนี้ แบบนี้นะครับนักเรียนทั้งหมดมี200คนชาย126คนถ้ามีนักเรียนทั้งหมด1คนคิดเป็นชายก็คือ126ส่วน200คนนั่นเอง ถ้ามีนักเรียนทั้งหมด100คน ชาย ก็คือ100คูณกับ126ส่วน200เท่ากับ63คน จะได้ว่านักเรียนทั้งหมดก็คือ เท่าไหร่ครับ100คนเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งหมด63คน เป็นผู้หญิงเท่าไหร่ล่ะก็หมายถึงนำ100ลบ63เป็น 37 คนนั่นเองครับ ดังนั้นนักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละ 37 ของนักเรียนทั้งหมดครับ เมื่อมีการเปรียบเทียบกับร้อย เรารู้เลยครับว่าร้อยละเท่าไหร่ นะครับ ตรวจสอบได้อย่างไรว่าร้อยละ 37 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือต้องหาว่าถ้ามีนักเรียนหญิงร้อยละ 37 ของนักเรียนทั้งหมดจะมีนักเรียนชายกี่คน ซึ่งหาได้จากมีนักเรียนหญิงร้อยละ 37 ของนักเรียน 200 คน คิดเป็น 37 ส่วน 100 คูณกับ 200 เท่ากับ 74 คนนั่นเองครับ จะได้ว่ามีนักเรียนชาย 200 ลบ 74 เท่ากับ 126 คนตรงกับโจทย์ไหมครับ ตรงเป๊ะเลยนะ พบว่าสอดคล้องกับโจทย์ แสดงว่าร้อยละ 37 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับ สถานการณ์ต่อไปก็คือเมื่อวานแม่ค้าขายน้ำหวานได้ 180 แก้ว วันนี้ขายได้ 135 แก้ว วันนี้แม่ค้าขายน้ำหวานลดลงจากเมื่อวานร้อยละเท่าใด สิ่งแรกเลยคือสิ่งที่โจทย์ถาม ร้อยละของจำนวนน้ำหวานเป็นแก้วที่วันนี้ขายได้ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหวานเป็นแก้วที่ขายได้เมื่อวานนั่นเอง สิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือเมื่อวานแม่ค้าขายได้ 180 แก้ว วันนี้ขายได้ 135 แก้ว จำนวนน้ำหวานเป็นแก้วที่วันนี้ขายได้ลดลงคิดเป็นร้อยละเท่าใด เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนน้ำหวานเป็นแก้วที่ขายได้เมื่อวาน หมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายความว่าเมื่อวานขายน้ำหวานได้100แก้ว วันนี้ขายลดลงจากเมื่อวานกี่แก้ว แค่นี้เองครับ ก็คือหาจำนวนน้ำหวานเป็นแก้วที่วันนี้ขายได้ลดลงจากเมื่อวานได้อย่างไร นะครับ เมื่อวานขายน้ำหวานได้180แก้ว วันนี้ขายได้135แก้ว วันนี้ขายลดลงจากเมื่อวานก็คือนำ180 ลบออกด้วย135 เท่ากับ 45 แก้วนั่นเอง แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นที่เขาต้องการทราบครับ เขาต้องการทราบเป็นร้อยละเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะหาโดยการใช้บัญญัติไตรยางศ์นะครับ เมื่อวานขายได้180 แก้ว วันนี้ขายได้ ลดลงไป 45 แก้ว นะครับ เราเอาจำนวนที่ลดลงนะ เพราะว่าเรา 180 ลบ 135 ได้มาเป็น 45 เมื่อวานขายน้ำหวานได้ 1 แก้ว อันนี้เริ่มการเปรียบเทียบนะครับ 1 แก้ว วันนี้ขายลดลงก็คือ 45 ส่วน 180 แก้วนั่นเอง เมื่อวานขายน้ำหวานได้ 100 แก้ว วันนี้ขายลดลงก็คือ 100 คูณกับ 45 ส่วน 180 เท่ากับ 25 แก้ว 25 แก้วไม่ใช่ว่าขายได้ 25 แก้วจริงๆนะครับ มันหมายความว่าอย่างนี้ครับ วันนี้แม่ค้าขายน้ำหวานลดลงจากเมื่อวานร้อยละ 25 นั่นเองครับ หรือ 25% ตรวจคำตอบ ได้อย่างไรว่าร้อยละ 25 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือต้องหาว่าเมื่อ ต้องหาว่า ถ้าวันนี้ขายลดลงจากเมื่อวานร้อยละ25วันนี้จะขายได้กี่แก้วนั่นเอง ซึ่งหาได้จากร้อยละ25ของ180แก้วคิดเป็น คำว่าร้อยละ25คือ25ส่วนร้อยนะครับ คูณกับ180เท่ากับ45แก้ว ตรงกับที่เราหาในโจทย์เมื่อกี้เลย จะเห็นว่าวันนี้ขายได้ลดลงจากเมื่อวาน45แก้ว แสดงว่าวันนี้ขายได้180ลบ45คือ135แก้วตรงกับที่เราขายได้จริงๆ พบว่าสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่า25เนี่ยเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ25เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลา ทิวทำงานประจำที่บริษัทแห่งหนึ่ง เขาออมเงินเดือนละ 1,800 บาท เงินเดือนที่เหลือทั้งหมด 13,200 บาท เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ทิวออมเงินคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนที่ได้รับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเปอร์เซ็นต์ของเงินออมเมื่อเปรียบเทียบกับเงินเดือนที่ได้รับ สิ่งที่โจทย์บอกมีว่าทิวออมเงินเดือนละ 1,800 เงินเดือนที่เหลือ 13,200 บาทเอามาใช้ในครัวเรือน เงินออมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับเงินเดือนที่ได้รับหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าทิวได้รับเงินเดือน100 บาทออมกี่บาทนั่นเอง หาเงินเดือนของทิวได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าใด นำเงินที่ออมรวมกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็คือนำ 1,800 บาทบวกกับ 13,200 บาท ได้ออกมาเป็น 15,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเงินเดือนของทิวทั้งหมดนะ เราไม่ใช่ว่าเอา 1,800 เปรียบเทียบกับ 1,300 13,200 ไม่ใช่นะครับ ต้องเปรียบเทียบกับเงินเดือนทั้งหมดนะครับ หาโดยการใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง ก็คือถ้าทิวได้รับเงินเดือน 15,000 บาท เก็บออม 1,800 บาท เทียบเลยครับ ถ้า 1 บาทเก็บออมก็คือ 1,800 หารด้วย 15,000 หรือส่วนด้วย 15,000 บาทนั่นเอง ถ้าทิวได้รับเงินเดือน100 บาทล่ะ ก็คือเก็บโดยนำ100 คูณกับ 1,800 ส่วนด้วย 15,000 เท่ากับ 12 บาท อันนี้ไม่ใช่ 12 บาทจริงๆนะครับ เพราะว่า 12 บาทมันเกิดการเปรียบเทียบกับเลขร้อยแล้ว ดังนั้นทิวออมเงินได้ 12% หรือร้อยละ 12 ของเงินเดือนที่ได้รับนั่นเองครับ ตรวจสอบได้อย่างไรว่า 12% เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะครับ ตรวจสอบแบบนี้นะครับ ต้องหาว่าถ้าทิวออมเงิน 12% ของเงินเดือนที่ได้รับคิดเป็นเงินกี่บาท ซึ่งหาได้จาก 12% ของ 15,000 บาท ก็คือนำ 12 ส่วนร้อยคูณกับ 15,000 บาท เท่ากับ 1,800 บาท จะได้ว่าทิวออมเงินไว้ 1,800 บาทจริงครับ พบว่าสอดคล้องกับโจทย์ แสดงว่า 12% เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนเห็นโจทย์ไปแล้วทั้ง 3 สถานการณ์ นักเรียนลองมาฝึกทำกันดูนะครับ ลองฝึกทำกันก่อนนะ ว่าจากการฟังที่ TK อธิบายเมื่อกี้เข้าใจไหม ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเข้าใจไหมเข้าใจต้องฝึกทำ2โจทย์นี้ครับ ก็คือปีที่แล้วฝนตก 560 มิลลิเมตร ปีนี้ฝนตก 1,316 มิลลิเมตร ปริมาณน้ำฝนของปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละเท่าใด และอีกข้อหนึ่งก็คือพ่อปล่อยลูกปลาในบ่อ 2,100 ตัวเป็นลูกปลานิล 1,250 ตัว ที่เหลือเป็นลูกปลาทับทิม จำนวนลูกปลาทับทิมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนลูกปลานิลนะครับ ซึ่ง2ข้อนี้มีเฉลยในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ ว่านักเรียนทำได้ตรงกับของ TK หรือไม่ครับ ขอให้ทุกคนเก่งในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ